สวัสดีค่ะ ปอเองนะคะ วันนี้ปอก็จะมาแต่งหน้าลุคสีชมพูแบบนี้ ให้ดูกันนะคะ อยากรู้ว่าจะแต่งลุคอย่างนี้ยังไง ต้องไปดูกันเลย ดูเลย มาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ ด้วย Face Primer นะคะ อันนี้ใช้ของ Maybelline Baby Skin Primer นะ ทาข้างหน้าเลย เพราะว่า เราต้องการให้ผิวเราดู เนียน แบบ Kylie Jenner นะคะ นี่นะ ทาไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่แบบตรงไหนที่มี ปัญหารูขุมขนกว้าง หรือว่าหน้าไม่เรียบก็ทาเฉพาะตรงนั้นน่ะ ทาเยอะไปก็ไม่ดีอ่ะ มันจะ โอ้โห ดูสิวดิ เม็ดใหญ่มากบอกอ่ะ ร้านนี้จะมีอะไรมาบอกว่า เห็นที่ไคลี่มันปากใหญ่ๆป่ะ มันคือ แล้วถ้าเกิดคนไหนอยากปากใหญ่ต้องลองทริคนี้มันคืออันนี้ค่ะ มันคืออันเนี้ย แบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือถ้าเอาปากเราไปดูดเข้าไปแล้วมันจะทำให้ปากใหญ่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองดูใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็นทรงแบบเนี้ย มันก็ work เหมือนกัน แต่ในซื้อมาแบบไร้สาแบบแพงมากอ่ะ แต่คือใช้อะไรก็ได้ที่หน้าตาแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวลองดูนะทำแบบนี้ ก็คือเอาปากเข้าไปแล้วก็ดูด แต่คือต้องแบบให้ปากแบบมีลิปมันหรือไม่ก็น้ำอยู่ ไม่ก็น้ำอยู่นะคะ ถ้าเกิดงั้นมันจะไม่ work เห็นอย่างนั้นเดี๋ยวลองดูเลยประมาณ 30 วิได้มั้ง เดี๋ยวเรา <laughs> ว่าจะได้ผลจริงเปล่า
And I gotta admit that you got my attention. You're making me wanna say, oh. I know you're tryna leave. I see you wanna dance with you. How I love to keep you here with me, oh baby.
ใหญ่ขึ้นปะ ระวังตรงนี้นะคะเพราะมันจะเป็นรอยเห็นปะต้องอย่าดูดปกติปากก็เจอแต่นี่ลองให้ดูเฉยๆสำหรับคนอยากปากเจอนะคะ อันนี้คือแบบเป็นได้แค่ชั่วคราวจะไม่ต้องไปพึ่งฉีดเฉิดโบท็อกอะไรเลยแบบ ใช้นี้แทนนะ ต่อไปก็ใช้ L'Oreal Lumi Magic Foundation นี่นะตัวนี้นะ มาเลย
I gotta give her game proper. Pretty so she get it, there she is, I gotta stop her. Oh yeah. How I love to keep you here with me.
ถ้าเกิดใครว่างๆดูแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าชอบวิดีโอแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบ ให้พูดแบบนี้หรือว่าชอบแบบฟังเพลงมากกว่าแบบอย่าพูดเลย ก็บอกกันเลยนะจะได้รู้ว่าทำแบบไหนดีกว่า อยากลองหลายๆแบบจะได้รู้ว่า คนดูชอบแบบไหน รูปที่จะทำตามนี่แบบผิวนางนี่แบบดีมากแล้วก็ glow มากเลยนะ คือแบบไม่ได้ matte ทีเดียวคือผิวแบบดูแบบมีน้ำมีนวลอ่ะค่ะนั่นแหละแบบดูแบบผิวสุขภาพดีอย่างเงี้ย แล้วเกลี่ยเข้าไปถึงคอนะคะคอคนละสีไม่สวย ต่อไปนะคะ หลังจากที่คนทุกคน เห็นกันอยู่ว่าบ้านคาร์ดาเชียนเนี่ย เขา highlight contour นี่แบบปังที่สุดแล้วคือพวกเขานี่เจ้าแม่ highlight contour แล้วถูกป่ะ เราก็จะต้องมาปังแบบตามเขาถูกป่ะวันนี้ปอก็จะมาใช้ Anastasia Beverly Hills Contour Cream Kit ตัวนี้นะคะ จะใช้สีนี้ สีนี้พอสีอ่อนนะ นะแค่นี้พอ ไม่ต้องลากยาวให้มันเหมือนปากมันจะดูแปลกๆเพราะคราวนี้ทาอย่างให้มันไม่เท่ากัน นะ แล้วก็ หัวเหม่งเนี่ยนะคะเพราะบางคนหัวเหม่งมาก <laughs> ต้อง ไล่หัวเหม่งนิดนึงนะ คือปอจะพยายามไม่จะทำแบบ ทำให้มันแบบตรงนี้ไม่เลยตรงนี้มาเนี่ยมันจะดูแบบ ดูเหมือนเลอะเทอะมากเกินไป แล้วก็คางด้วยเพราะหน้าบานมาก แล้วก็มาเกลี่ยนะคะ ปกติปอเกลี่ยก็ใช้ Beauty Blender นี่แหละเกลี่ยก็ได้ นี่นะ แบบพยายามอย่าถูให้มันมากแบบกดลงไป ให้มันดูแบบธรรมชาตินะ แค่กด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 ลงอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบเป็นผิวๆนะ กดกดแล้วก็จะมาไฮไลท์ ดั้งด้วยนิดนึง
นี่นะ จะได้ดูมีดั้งกับเขาบ้างนะคะ เพราะว่าไม่มีดั้งเลย
ก็ใช้แป้งแบบหัวแบบโดมอย่างเงี้ยค่ะ ที่เอาไว้เกลี่ยคอนซีลเลอร์ปกติก็ต้องเกลี่ยอย่างเงี้ย แล้วคือปกติที่ปอพยายามจะทำคือปอจะพยายามแบบ create เบ้าตาที่ไม่มีเนี่ย แบบฝรั่งใช่ปะ ปอจะเอาสี highlight contour สีที่เอามาใช้ contour เนี่ยค่ะ ทาตรงนี้ด้วย ทาแบบจะทำให้แบบมันเห็นเป็นเบ้าตานิดนึงอะตรงเนี้ย เห็นไหม ทาไปเลย แล้วแป้งเดิมเกลี่ย ดูแบบมีมิติขึ้นมานิดนึง แต่คืออะไรเงี้ยแล้วก็เอาใช้อายแชโดว์ลงทับอยู่แล้วต่อไปก็มาทำ มา conceal สิวกันก่อน เพราะว่าสิวนี่ตอนนี้เยอะมาก <laughs> ก็ใช้เหมือนเดิมในคอลเลกชัน คอนซีลเลอร์สี medium นะ ดีมากๆ แต่สีมันไม่ค่อยแบบ เอาจริงสีมันไม่ค่อยใช่สีผิวจริงๆของปอ สีมันออกแนวแบบส้มไปนิดนึงสำหรับผิวปอ แต่ก็ใช้ดีอะราคาถูกมาก คือหาดีกว่านี้ก็ไม่รู้จะหาไงไม่รู้จะบ่นทำไมแล้วเพราะราคามันบ่นไม่ได้อะ ปกติปอก็ใช้แบบพวก NARS Creamy Concealer อะไรเงี้ยค่ะแต่หมดไปแล้วยังไม่ไปซื้อเลยใช้ตัวนี้ไปก่อน นี่นะ แล้วก็ใช้แปรงเดิมที่เกลี่ยไอ้เนี่ยแหละ กดเข้าไป รู้สึกแบบใช้แป้งอย่างเงี้ยมันดูแบบให้ coverage ดีขึ้นนะ แล้วก็ ดูแบบ เหมือนทำให้ดูมันดูเป็น airbrush มากขึ้นอะดูแบบไม่เหมือนใช้ concealer อยู่อะไม่เห็นนะ แล้วก็ปกปิดดีด้วย เนี่ย กดเข้าไป กดนะคะ อย่าถูไปที่อื่นนะ แค่กดกดกดเฉย เสร็จแล้ว แล้วก็มาไฮไลท์นะคะ นอน contour ไปแล้วก็ต้องมีไฮไลท์ถูกป่ะ แล้วก็ใช้อันนี้เหมือนเดิม Maybelline Instant Age Rewind Concealer นะใช่ป่ะ Concealer น่ะตัวเนี้ยสี Neutralizer เอามา conceal ใต้ตาแล้วก็ไฮไลท์ไปด้วยในเวลาเดียวกัน ไม่ต้องทาเยอะนะคะ นี่เยอะ นี่ก็เยอะ ตรงนี้ด้วย แล้วก็หัวจมูกนิดนึง แล้วก็ตรงปากด้วย จะได้ดูปากเจอๆนะ ก็ฉันชอบของฉันอะถูกปะ ทำไมอะทำไมทำไม่ได้อะทำไม่ได้อะอย่างเงี้ย จะทำอะ ก็ <laughs> เราเล่นนะ พูดเล่น อันนี้ก็จะใช้แปรงแบบหัวโดมอย่างนี้เหมือนเดิม แต่อันนี้จะดูฟูๆกว่าหน่อย อันนี้จำไม่ได้ซื้อแบบซื้อถูกๆแบบมีเต็ม ขายตามห้างปกติเลยอะอันนี้ก็จะใช้เกลี่ย ตรงให้มันไปตามในทีมอันนี้ออกไป แล้วก็เอามาอันนี้นิดนึง พูดไม่ค่อยรู้เรื่องว่าถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยว แล้วก็ใช้ Beauty Blender เนี่ยค่ะ กดนะ อย่า drag นะ กดนะ กดเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะ Beauty Blender เนี่ยตัวที่มันดีเนี่ย คือมันจะช่วย สมมติว่าใช้ product เยอะเกินไปถูกไหมคะ มันจะช่วยแบบซึมเข้าไปในตัวเนี้ย ไม่ให้มันแบบ ให้เราไม่ใช้เยอะเกินไป ไม่ให้ดูแบบ cakey ไม่ให้ดูแบบเยอะไปอย่างเงี้ย เห็นไหม ดูมีไฮไลท์ขึ้นมาเลย มันก็คือไฮไลท์ ตรงนี้ก็คือ contour มันจะมีเห็นอยู่ว่า หน้าดูมีมิติมากขึ้น จากตอนแรกหน้าบานๆเนี่ยก็ลอง ก็แบบพอดูแบบ เฮ้ย พอดู มีมิติบ้าง มีตื้นลึกหนาบางมาก จากตอนแรกที่แบบมันเป็นมิติเดียวหมดเลยอะ จะใช้ตัวนี้แบบ Laura Mercier แป้งฝุ่นนะ สี translucent นะคะ อะไรก็ได้ใช้แป้ง ใช้แปรงใช้อะไรก็ได้ พอจะใช้ ฟองน้ำที่มันไม่ได้เปียกนะ จะมากดไว้ คือจะเอาแป้งตรงนี้กดไว้ใต้ตา จะได้ตามจะได้ไม่ใต้ตาที่เราไฮไลท์ไว้ที่เราใช้ตัว Maybelline Instant Age Rewind ไว้นะคะ มันจะได้ไม่ crease แล้วมันจะทำให้ จะได้ไม่ crease แล้วก็จะทำให้ดูแบบ พุ่งมากขึ้นอะแบบไฮไลท์มากขึ้นอะนึกออกไหม แล้วก็เนี่ยค่ะกดลงไป คือแบบกดเข้าไปเยอะๆเลยนะ แบบใช้ให้ไปเยอะๆเลยแล้วตอนหลังเราจะมาปัดออกตอนหลัง จะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะ ใช้แป้งฝุ่นอะไรก็ได้นะไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้ ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยใช้อะไรแทนได้ใช้เลย ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตามตานะคะเราใช้ primer นะคะ ตัวนี้ใช้ MAC Soft Ochre Paint Pot นะตัวนี้ ถ้าแบบเป็นคนไหนไม่ต้องตาไม่ เปลือกตาไม่มันหรือว่าเปลือกตาไม่ต้องใช้ primer ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ปอเป็นคนเปลือกตามันมากคือต้องใช้ primer ไม่ใช้นี่ อายแชโดว์นี่คือแบบทาไม่อยู่เลยอะ เนี่ยก็ใช้นิ้วแล้วก็กดกดลง ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้เยอะก็ไม่ดีกับใช้นิดเดียว ต่อไปนะคะปอก็จะใช้ ชื่อ Art Deco Eyeshadow สี 33 นะตัวนี้ มันไม่ได้ส้มเข้มอะมันแค่ส้มแบบ ส้มอ่อนๆอะ นี่นะ แล้วก็มันต้องไม่ต้องใช้เยอะใช้ให้มันเป็น ให้มันดูรู้เฉยๆว่าเป็นเหมือนทำ crease ขึ้นมา โอเค ใช้แป้งฟูๆอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะที่มันเป็น crease เนี่ยคือที่แบบเป็นกระดูกเบ้าตาถ้าเกิดเรากดเข้าไปมันคือกระดูกอะ แล้วทาลงมา นี่นะคะ เห็นไหมมันดูแบบว่ามี มิติขึ้นมาจากหลังจากที่เราลงสีส้ม คือคนเอเชียใช้สีส้มเนี้ยสวย มันจะไม่ดูเยอะแบบไม่ดูแบบไม่ธรรมชาติจะดูแบบธรรมชาติมาเหมือนมีแบบเฮ้ยตื่นมามีเบ้าอะไรอย่างเงี้ย นะเห็นไหมดูมีอะไรขึ้นมาไหม แล้วต่อไปนะคะปอก็จะใช้ palette นี้ คืออะแต่งตาลุคเนี่ยจะใช้ palette นี้ palette เดียวเว้นอันนั้นคือไม่ต้องใช้แบบบางคนถ้าเกิดมีเบ้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้แต่ปอไม่มีเบ้าไงปอเลยต้องใช้ถูกไหมว่า LA Girl Eyeshadow Collection ชื่อสี Nude นะคะ เป็นตัวนี้ มันก็คือ Naked 3 แหละ แต่คืออยากใช้แบบ อยากหาที่มันเป็นเวอร์ชันแบบ affordable ให้ทุกคนได้ใช้กันแบบว่า อันนี้ถูกมากแบบ20กว่าดอลเองมั้ง ประมาณ20 20 25 ดอลนะที่ไทยก็ประมาณ500-600 บาท แต่สีเหมือน Naked 3 เลยค่ะดูเลย แล้วลุคที่เราจะทามันก็ออกแนวแบบชมพูชมพูใช่ไหมล่ะ ว่าจะใช้สีนี้นะคะ สีนี้นะ ทาทั่วเปลือกตาเลย
Made for you, and you wanna do everything she want to, man.
เอามาเป็นทำคัดเบ้าข้างนอก เป็นตัว V ข้างนอกเข้มมากขึ้นดูตามีมิติมากขึ้นทำให้มันดูลึกขึ้นลึกขึ้นนะ แล้วเกลี่ยไปด้วย blend ออกไป อันนี้จะเอาเป็นแป้งแบบเป็น pencil brush เล็กๆอย่างนี้นะคะ จะมาใช้สีนี้ สีสุดท้ายนี่ สีนี้นะ ทีนี้ แล้วก็ทำแบบให้มันเป็น เดี๋ยวดู ทำไมตัว V ข้างนอกอย่างนี้ นี่มันสีออกแนวม่วงๆหน่อย
She's out the door, I gotta go for mine. Got to go see you.
ใต้ตาที่เราเบคไว้นะคะ ก็น่าจะ พอแล้วนะ แล้วก็มาพอจะมาปัดออกกันจะใช้แป้งแบบใหญ่ๆมาปัดออกแบบแป้งนี้นะ ใหญ่ๆเลยมาปัดออก เห็นไหมมันก็จะดูแบบว่า bright ขึ้นนะ ก็ใช้สีเดิมนี่แหละ ทาตรงใต้ตาเลยนะคะ สีเข้ม อันนี้แล้วก็ผสมกับสีเข้มที่เราใช้อันนี้ ทาตรงข้างนอกตา เข้ม ที่สองจากสุดท้ายนะสีนี้นะ จะเขียนเป็นอายไลเนอร์ ทั่วตาให้มันแบบดูพอมี smoky smoky นิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดตอนเราติดขนตาแล้วจะได้เห็นไม่เห็นกาวแบบง่ายๆไม่เขียนแบบถ่ายลายเลย
I saw you from across the room, and I gotta admit that you got my attention. You're making me wanna say, oh, I know you're tryna leave. I see you dance with you. How I love to keep you here with me, oh baby.
ก็จะไปปัดขนตา ไปดัดขนตา ปัดขนตา แล้วก็ติดขนตามาให้ดูขนตาที่จะติดก็จะเป็นที่มีที่ใกล้เคียงที่สุดนะ ที่มีตอนนี้คืออันนี้ มีเป็นอันนี้นะคะ
So many things I wanna tell you. I think that I should start.
อันนี้เป็นแบบ mink lashes นะ คือแบบใช้ได้หลายรอบ เป็นขนตามิงนะคะ ใช้ได้หลายรอบมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นไงตอนจากติดแล้ว เดี๋ยวไปเขียนคิ้วด้วย มาคือมาอีกทีนึงคือเห็นหมดแล้วนะ <laughs> เกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย เขียนคิ้ว ติดขนตาไปขนตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาต่อที่ตากันเลย เราก็จะใช้ตัวนี้นะ เรียกว่าอะไร LA Girl Glide Gel Eyeliner สีแชมเปญนะคะ Gel Eyeliner สีอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีแบบวิงวิงมุกมุกอะ ทาข้างในตาจะทำให้ดูตาโตขึ้นนะคะ ทาข้างใน waterline นี่เลย นะ Contour ค่ะปอก็จะใช้ Australia's Highlighting and Contour Kit ตัวนี้นะคะ ไม่รู้เมืองไทยมีขายป่ะแต่คือมันดีมากอะ คืออันเนี้ยไม่เกิน600 บาท แล้วได้มาอย่างเงี้ย แล้วสีแบบ สีเข้มแบบสีแน่นมากอะ จะใช้สีตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่นะ เอาจริงทำคลิปที่มันเป็นแบบพูดๆเนี่ยยากเหมือนกันนะ ตอนแรกจะทำแบบเฮ้ยทำภาษาอังกฤษดีกว่าคนจะได้อยู่เยอะๆอย่างเงี้ย ภาษาไทยจะไม่รอดเลยในคลิปนี้ <laughs> จะรอดหรือเปล่า แล้วก็ไฮไลท์จมูกนะคะ เอ้ย เรียกว่าอะไรอะ contour จมูกนะคะ เนี่ยใช้แป้งนี้นะ นี่เดี๋ยวดูอันนี้ พอจะเริ่มจากตรงเนี้ยขึ้นมาลงมาจนถึงปลายจมูก เห็นไหมมันขึ้นมาเลยอะ เนี่ยทำให้ดูฝั่งเดียวเราจะดูว่ามันจะขึ้นมา ดูดิ ดูแบบจมูกโด่งขึ้นมาเลยป่ะทั้งที่จริงๆปกติจมูกแบนมาก กัน นี่เมื่อกี้ อ่ะเห็นไหมจมูกขึ้นแล้ว แล้วก็อันนี้คือ trick สำหรับคนที่ชอบปากเจอปากเปิดปากใหญ่ปากเจอปากเซ็กซี่อย่างเงี้ย ให้เอา ที่เรา contour เนี่ยแป้งที่เรา ไอสีที่เรา contour เนี่ยเอามาทาใต้ปากตรงนี้นิดนึง มันจะสร้าง shadow ให้ดูปากแบบอิ่มขึ้น เห็นปะปากมันดูแบบเจอยื่นขึ้นมานิดนึงเนี่ย ตรงนี้นะใต้ปากเนี่ย แก้มนะคะ แก้มตัวนี้ปอก็จะใช้ เพราะว่าโทนนี้มันเป็นโทนชมพูอยู่แล้วนะแก้มมันก็คงต้องชมพูแหละ ใช้ตัวนี้ตัวนี้เคยใช้แล้วแต่มีสีชมพูสีเดียวอะตัวนี้เป็นของ MAC นะคะ ชื่อว่า Fleur Powder นะ ให้แบบดูแบบพอมี แก้มแบบอมชมพูนิดนึงแล้วก็ไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เนี่ยจะไม่เอาแบบว่าปังแบบเฮ้ยไฮไลท์พุ่งมากไม่เอา จะใช้แบบอ่อนๆ พอดูแบบธรรมชาติแบบผิว glow glow นะคะเราจะใช้ตัวนี้ MAC Soft and Gentle นะ นี่นะ แก้มอย่างนี้นะคะ อันนี้มันจะดูแบบ subtle นิดนึงไม่ไฮไลท์ขนาดแบบ Mary-Lou Manizer อย่างเงี้ย อันนั้นก็ชอบ แต่แค่ ลุคนี้แบบนี้มันจะสวยกว่า คือถ้าเกิดเป็นคนตรงนี้แบนอะทาไฮไลท์ตรงนี้เลย มันจะทำให้ดูยื่นขึ้นมา แล้วก็มี trick หนึ่งคือ คนที่ชอบปากเจออีกแล้ว <laughs> ให้ไฮไลท์ตรงนี้ ให้ไฮไลท์ตรง Cupid's bow เนี่ยตรงเนี้ยปากแบบ มีอวบอิ่มขึ้นนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็มี option 2ตัวเลือก ให้ลองให้เลือกดูว่ามีอันไหนก็ใช้อันนั้นนะ ที่คิดว่ามันเหมือนกันคือ อันเนี้ยมันชื่อว่าสี ที่ Kylie Jenner ใช้จริงๆในรูปคือ Gerard Cosmetic เรียกว่า liquid lipstick มั้งสี Serenity นะคะ สีนี้คือ makeup artist ที่ Kylie Jenner ใช้บอกว่าใช้สีนี้จริง ใช้สีนี้ ก็เลยต้องซื้อมา แต่คือไม่รู้ว่าที่ไทยจะหาซื้อได้ง่ายๆหรือเปล่า ที่นี่คือต้องสั่งมาจากอเมริกาแล้วก็ ship มาที่นี่ที่ New Zealand นะคะ แต่ไม่รู้เขา ship ไปเมืองไทยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครหานี้ไม่ได้ ใช้ตัวนี้ก็ได้เป็น MAC Please Me นะคะ สีคล้ายๆกัน เดี๋ยวสวอชให้ดูเลย แต่แค่มันแค่ texture แบบ texture ไม่เหมือนกันนิดนึง แต่สีมันคล้ายๆกันเลยเพราะว่า เนี่ยถ้าเกิดใครหาอันนี้ไม่ได้ก็ใช้ Please Me แทนก็ได้มันไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นตอนนี้ปอจะใช้สีนี้นะ เพราะว่า Kylie Jenner ใช้สีนี้ก็ต้องใช้สีนี้ ปอจะ line lip ปอก่อนค่ะด้วย LA Girl อันนี้ใช้แต่ LA Girl นะไม่รู้ทำไมอยู่ดีก็ใช้ บังเอิญอะบังเอิญใช้แต่ของ LA Girl LA Girl Lip Liner สี Natural นะคะ ปอเป็นคนที่ชอบใช้ lip liner line ปากก่อนมากเพราะมันจะทำให้ดูปากชัดขึ้นก่อนทาลิปสติกนะ line เลย
And I gotta admit that you got my attention. You're making me want to say, oh.
ชอบมาก สวยมากเป็น ปอเป็นแบบ biggest fan กับ liquid lipstick เลยคือทาแล้วชอบเป็นไงบ้างคะลุคนี้ ดูแบบว่าสดใสสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
And I gotta admit that you got my attention. You're making me want to say, oh.
Know you're tryna leave. Excuse me, miss.
Ooh. How I love to keep you here with me, oh baby. I think I'll say yeah.
Don't know your name.